ไก่ทอดคีโตกรอบนอกนุ่มในไม่อ้วน ท่านชอบไก่ทอดไหมครับ ผมชอบนะ แต่มันต้องอดใจเนาะเพราะมันกินแล้วมันอ้วนง่าย แต่จริง ๆ แล้วท่านสามารถทานไก่ทอดได้โดยไม่อ้วนนะครับ แค่เปลี่ยนส่วนผสมและวิธีการทอดให้ถูกต้องแค่นี้เอง และถ้าผมบอกว่ามีสูตรไก่ทอดที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยแบบไม่ต้องกลัวไขมันพอกพุงท่านอยากจะรู้ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ท่านจะสัมผัสได้เลยนะ กินอร่อยแบบไม่รู้สึกผิด ได้รับโปรตีนสูงอิ่มนาน น้ำหนักไม่พุ่ง และมีไขมันดีช่วยเสริมสุขภาพด้วยมาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง สูตรไก่ทอดคีโต ยิ่งทานยิ่งผอม ข้อที่ หนึ่ง เลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องใช้น่องไก่นะครับหรือสะโพกไก่ก็ได้ติดหนังนิดหน่อย หมักด้วยเกลือชมพูและพริกไทยดำข้อที่ สอง ใช้แป้งแอลมอนด์แทนแป้งขัดขาว ช่วยให้ได้สัมผัสกรอบโดยไม่ได้รับแป้งสูงจนเกินไป คลุกบางๆ ให้ทั่วเนื้อไก่ ข้อที่ สาม ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าว ใช้ไฟกลาง ทอดจนเหลืองกรอบ ได้ไขมันดีจากน้ำมันมะพร้าว ช่วยเร่งระบบเผาผลาญ ซอสจิ้มเพื่อสุขภาพ มายองเนสคีโต ซอสศรีราชาไร้น้ำตาล กระเทียมบดมะนาวสด หรือบางคนก็โรยเกลือบวกพริกไทย และถ้าท่านอยากได้สูตรลดน้ำหนักแบบม้วนเดียวจบไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริม แอดไลน์มาที่ doctor top store หรือพิมพ์ สามสี่ห้า ในคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวผมส่งให้ฟรี ไปลุยกัน